อะไรคะลูก
อ่าลูกโป่งอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้
วิทยาศาสตร์ใช่ป่ะลูก อ่า เป่าให้น้องหน่อย เอาใหม่ เอาใหม่
ได้นะเหมือนกัน
อืม เดี๋ยวให้พี่ไข่พี่ไข่ก็เป่าแล้วก็ให้น้องถือนะ
อือหือ
ก็จะเป่าได้ไหมคะ อ่าดูนะคะ ดูค่ะ ดู จึ๊บจึ๊บจึ๊บม้วน โอเค ม้วนครับ ม้วน ม้วน โอเค เป่าสิลูก เป่าสิ เป่าแล้วก็ให้บีบ แล้วก็ให้น้อง ให้น้องถือเลย
อ่ะเชิญ
โอ้โห ลูกโป่งวิทยาเสือด สนุกไหมคะ <laughs> เก่งมาก
อือหือเย็นเลย
เย็นเลยใช่ไหม
เอามาพี่เช
นุ่มนิ่ม
นุ่มนิ่มใช่ไหม ใครพาไปซื้อคะ
หญิงค่ะ
พี่หญิงค่ะ ไปซื้อที่ไหนมา
เอามาอา
เกาะอะไรนะ
กอเกต
เกาะเกต โอ้ยดีงาม
อืม
พระรามเก้า
หนีเที่ยวใช่ไหม
อือหือ
พวกเธอหนีเที่ยวใช่ไหม เมื่อวานนี้มันมีทำงานพวกเธอหนีเที่ยวใช่ไหม
อือหือ
หลาย
กาด
กาด
โอ้ยแมลงวันตอม
อย่าให้มันตอมขาทีเดี๋ยวมันตอมแผลพี่คาย อ่าดูดิ
ความจริงมันต้องอบอมนะแต่ไม่ต้องละ
อ่ารู้สิพี่คายเป่าดิหวาน
เห็นวิ
<laughs>
ตัวเองติดอ่ะ
เองติดเหรอ ลองอีกทีสิ ถ้ารอบสองมันจะไม่ได้แล้วลูก ต้องรอบเดียว
ไม่ต้องพันพันกัน
เอาเหรอ
ผ้าใหญ่ๆน่ะ
เออไม่รอด
ผ้าใหญ่ๆไง
เออ ใช่
เป่าไปเป่ามาเวียนหัวแล้วน่ะ
มันเหม็นใช่ปะ
เหม็น
<laughs> มันเป็นกลิ่นไอ้นั่นไง นี่ไงดูตรงที่โผล่ออกมาเนี่ยลูกลองลองดิ
ดีนะไม่ติดเสื้อ
เออ มันเป็น ลูกต้องเอาไปตรงท่อมันมั้งสิ ตรงลมที่จะเป่าออกกันนะ
น่าเหมือนกัน
เออจังสันละ
เนี่ยเหมือนกันด้วย
เออ เดี๋ยวให้พี่คายเป่าก่อน เธอไปตรงปลายท่อมันด้วยสิ เออ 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 จังสันละ
อ้าว
โอ๊ย จะแม่นเนาะ
ลบลบ
ลำบาก
ลำบากแท้เนาะสิเลน
ลบ
โอ้ได้แล้วได้แล้วพี่เจ
อะไรอ่ะ
อ่ะปิดปิดให้น้อง เออ โอเค
นุ่มนิ่ม
นุ่มนิ่ม
อืมกันน่ะ
โอเค
อันนึงนะปิดก่อน
ปิดก่อนอ่ะให้น้อง
อันนึงนะยังไม่สนิท
โอเค
อ่ะเชิญ
ว้า ขอบคุณนะ มันเป็นสายลุงด้วยพี่เช มันเป็นแบบลุงอ่ะ สีลุงอ่ะลูกเนี่ย เห็นปะ มันเป็นสีสายลุงด้วยนะพี่คาย
อุ้ย
อ่ะฮะ ระวังมันแตกนะ
<laughs> ระวังมันแตกนะ
อุ้ยนุ่มนิ่ม
นุ่มนิ่มใช่ไหม ระวังมันจะแตกนะคะ ได้อีกลูกแล้วมันเป็นสายลุง มันเป็นสายลุงด้วยนะพี่คายเนี่ย มันเป็นสีลุงด้วยนะ
อืม
แตกแล้ว
แตกแล้วพี่คายให้น้องหน่อย เอาใหม่ เอาใหม่นี่ไง วิทยาศาสตร์ มันเป็นแบบ มัน
แก๊ส
มันเป็นแก๊สใช่ป่ะ แต่มันเป็นสีรุ้งด้วยนะ
อ่ะเบ๊
อือหือ
มันเป็นสีรุ้งด้วยนะเนี่ย เนี่ย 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 เออว่ะ น่าสนุกดี
เท่
มามีก็ไม่เคยเล่นหรอก
ตังค์ไม่พอ
ตังค์ไม่พอสมัยเด็ก ได้ไปโรงเรียนสองบาทก็ดีใจแล้ว ได้ไม่ได้ว่าได้ทุกวันด้วยได้สองบาทเนี่ย ได้แต่วันศุกร์
ทำไมมาได้วันศุกร์อ่ะ
ไปจ่ายค่า ไปจ่ายค่าอาหารกลางวันครูสมพร
อุ้ยมันแค่แสง
อ๋อ ถ้าเกิดไม่จ่ายคืออะไรอ่ะ
ไม่จ่ายไม่ได้ แล้วก็ออมหนึ่งบาทด้วยนะ
ต้องออมไม่หรอ
ออม ออมไว้เป็นสายลุง
แตกแล้ว
ไม่ต้องกินกันพอดีอ่ะ
<laughs> แตกละ ไม่ต้องกินกันนะ
ให้น้อง
ให้น้อง
อุ้ยมือติด
เอามา
แม่
มวนปะคะ
สนุกนะ
สนุกอยู่ใช่ไหม แต่มันก็เหม็นใช่ไหม
เหม็นเหม็นแต่สนุก
เหม็นแต่สนุก
ให้ให้
นักแข้งไปโดนอะไรมาคะพี่
ล้ม
โอ้เนาะ ก้นเท่าก็ได้
กุน กุน
มาแต่น้ำฟ้า
เอาแล้ว เป่าอีกรอบ ว้า
อ่ะ
จบแล้วคราวนี้หมดแล้ว จบ เกิดแล้ว เกลี้ยงแล้ว
อ้าวไม่รู้กัน
พี่ขายต้องไปจ่อมันตรงที่ปลายท่อมัน
ก็นี่ไงจอดแล้วไง
เออ ไปแบบมันจะได้เป่าออกไง
เอาใหญ่ๆไง ส่งส่งกลับบ้านไหนก็ไป
ถูกกันบ้านอะไรวันนี้มันเสาร์
โอ้ยวันนี้เรามีประชุมกับเรียนนะเนี่ย ทุ่มหนึ่งอ่ะ ของพี่เชอ่ะ
ไม่ได้ดีจังเลยเราไม่ต้องโทรอะไรมาก
โอเค เมื่อคืนมันมีกินข้าวโชว์เลยอะ
อืม
ไม่รู้นี่ หิว ว้าว มันเป็นสายรุ้งออกมาด้วยนะใคร เป็นสีสายรุ้งอะลูก ว้าว
ยุง
เป็น
ไม่อยากลูก
กัด
เป็นพี่ที่น่ารักมาก
อุ้ยมันลูก
ทำให้น้อง
นะเชิญ
เชิญ
อย่าให้แตกมะม่วง
มะม่วง
คือลูก
สายลุง สายลุง พี่เชลองพูดคำว่าสายลุงสิ
ใส่ลุม
สาย
สาย
ลุง
ลุ่ม
<laughs> สายลุง
ใส่ลุม
สายลุง
ดึงขึ้นนะคะ
โอเคนะ เซบายบาย
บ๊ายบาย
ฝากอะไรนะ ฝากกดไลค์
กดแชร์กด subscribe
ให้เชด้วยนะ
ให้กดแชร์นะคะ
ขอบคุณนะครับ เอาพูดใหม่สิ ฝาก
ฝาก
กด
กด
ไลค์
ไลค์
กด
กดแชร์
ให้
กด subscribe
ให้ ให้ใคร ให้อาเชด้วยนะคร
ครัับ
บ บ๊ายบาย